สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
ถ้าเกิดข้อความนี้
แชมป์พีรพลชี้แจงประเด็นดราม่าภาพวาดน้ำตาแห่งความดีใจ
ได้ไปกระทบจิตใจ หรือว่าทำให้ใคร รู้สึกไม่ดีและทำให้ผมเหมือนกับว่ารู้สึก
กุ๊บกิ๊บจัดผัดไทยกุ้งสด 300 ชุดเสิร์ฟทีมแพทย์ชาวภูเก็ต
นิชายิ้มแก้มปริโตโน่เซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นน้องหมาสุดน่ารัก
จอร์จ ดัวเมลเข้าป่าตั้งแต่โควิด -19 เริ่มระบาด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าข่าวบันเทิงนะคะ Good Morning Inside มาแล้วกับวันนี้วันสงกรานต์ในขอเพลงสิ
ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันสงกรานต์จริงๆแล้วปกติช่วงนี้เวลาเราเดินทางไปไหนจะได้ยินเพลงนี้ตลอดพร้อมกลิ่นน้ำอบ
<laughs> ใช่ ถูกเราก็ต้องแบบว่าใส่เสื้อลายดอกงุ่นนี่นั่นแต่ว่าปีนี้ด้วยความที่ว่าสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมไงแต่ว่าวันนี้ก็ยังคงถือเป็นวันขึ้นปีใหม่แบบไทยของเราดังนั้นนะคะถ้าใครอยากจะไปทำบุญส่งน้ำพระเนี่ยคือเขาก็จะมีวิธี
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อคืนดูคุณกิติ
อืม ค่ะ
คือเขาบอกว่าที่วัดสวนแก้วเนี่ยเขาทำรางไม้ไผ่เลยนะ
ใช่ไหมให้คนแบบว่ามีระยะห่าง
ส่งน้ำพระก็คือแบบ เทน้ำตรงนี้ไหลไปถึงตรงนู้นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอ้อ
อ่าดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยที่บ้านก็สามารถทำได้เหมือนกันอืม
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็เน้นอย่าลืมเว้นระยะห่างนะคะ
หรือว่าวิดีโอคอลไหม แล้วรดน้ำผ่านวิดีโอคอลแต่อย่าราดโทรศัพท์ก็พอ
เก๋ๆ <laughs> แหมคงไม่มีใครทำเหมือนนิวนะ
อ่า
<laughs> วันนี้เรามาเริ่มต้นดีกว่านะคะกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นของคุณแชมป์พีรพลนะคะเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะพูดว่าเนี่ยเป็นน้ำตาแห่งความดีใจที่แบบว่าโควิดมาทำให้คนตายน้อยลงอะไรประมาณนี้ในช่วงสงกรานต์
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ประเด็นมันก็คือเฮ้ยโควิดมาทั้งคนตกงานทั้งคนป่วยคนตายมันน่าดีใจตรงไหน
ใช่ไหม
สุดท้ายก็ต้องออกมาแถลงข่าวขอโทษค่ะ เป็นการเอ่ยคำขอบคุณผิดเรื่องผิดเวลาจริงๆนะคะสำหรับพิธีกรหนุ่มแชมป์พีรพลที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพและความคิดเห็นที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการประกาศยกเลิกงานประเพณีสงกรานต์ในปีนี้เพราะวิกฤตไวรัสโควิด -19 แต่ต้นเหตุนะคะของเรื่องคงจะเป็นข้อความที่เจ้าตัวโพสต์ลงไปประมาณว่าน้ำตาแห่งความดีใจนี่อาจเป็นสงกรานต์ที่มีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาขอโทษแล้วนะคะ แล้วก็มาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดทำร้ายความรู้สึกของใคร แค่อยากจะให้มองแง่ดีของโควิด -19 หากย้อนเวลากลับไปได้ก็จะเปลี่ยนแปลงคำพูดที่ตนเองได้พูดออกไป พร้อมกับเคลียร์ประเด็นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจากรายการที่ตนเองได้ไปเป็นผู้ดำเนินรายการอีกด้วยแล้วค่ะ
ที่ผมได้โพสต์ลงไป แล้วผมไปเขียนเหมือนกับเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ ถ้าเกิดข้อความนี้ ได้ไปกระทบจิตใจ หรือว่าทำให้ใคร รู้สึกไม่ดี และทำให้ผมเหมือนกับว่ารู้สึก ไปขอบคุณโควิดซึ่งจริงๆโควิดเองก็สร้างความเสียหายไม่น้อยเช่นเดียวกันตรงจุดนี้ ผมเองก็ต้องขออภัยนะครับผมต้องขอโทษด้วยย้อนเวลาได้ ผมอยากจะกลับไปเปลี่ยนอะไร แทนที่ข้อความของผมเหมือนกับจะพูดเหมือนกับบอกว่าขอขอบคุณโควิด ถ้าผมสามารถย้อนเวลาได้ผมคงจะเปลี่ยนคำพูดเป็นว่าผมเพียงแค่อยากให้พี่น้องมองโลกในแง่ดีในช่วงของโควิด คือบางครั้งเราจะต้องเล่น หรือว่าสร้างสรรค์กับคำพูดนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกน้ำตาแห่งความดีใจเนี่ยคือผมเขียนไปเพราะผมไปลิงก์จากศิลปะและผมต้องการมาให้ดูว่าปีนี้คนเขาจะมี การเสียชีวิตน้อยลงนั่นคือจุดประสงค์ของการเป็นพิธีกรที่ต้องการ จะนำเสนอโดยการใช้ คำศัพท์ที่สละสลวย
เอาจริงๆนะคะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต่างมุมมองต่างความคิดแหละเนอะ
ค่ะ
แต่เข้าใจว่าเจตนาดีแต่ว่าด้วยคำพูดอะไรบางอย่างมันอาจจะผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย
การเปรียบเทียบมันอาจจะไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ มากันที่สองสาวเจนนี่ลิลลี่กันบ้างนะคะ เป็นเจ้าของเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวแต่ล่าสุดชวนกันกักตัวนะคะ
อือหือ ค่ะ
ด้วยวิธีการแปลงเพลงนั่นเองค่ะ
ปวดหัวเราจะติดกันทั้งอำเภอ ถ้าเธอไม่ใส่หน้ากากอนามัย จะปวดหัวหรือว่าไอจะตัวร้อนหรือเป็นไข้ต้องรีบหาหมอเท่านั้น ห้ามเป็นโควิดแค่คนเดียวรับรองว่าเสียวเพื่อเลี้ยวหัวลับแน่นอน ทำไรต้องล้างมือก่อนเพราะเป็นห่วงเธอเนื้อบางอ่อนช่วงนี้กักตัวไว้ก่อน อยู่บ้านหยุดเชื้อทุกอำเภอ
น่ารักทีเดียวนะคะ ก็มาแรงไม่น้อยเลยสำหรับเพลงกักตัวทั้งอำเภอเพื่อเธอโควิด จากสองสาวพี่น้องมากฝีมือเจนนี่รัชนกและลิลลี่นะคะ ที่ขอนำเพลงฮิตอย่างเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว เอามาแปลงเพลงค่ะ เป็นเพลงกักตัวทั้งอำเภอเพื่อเธอโควิด ให้เข้ากับสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะคะ โดยเจนนี่บอกว่าที่ทำเพลงนี้เพราะแฟนคลับเป็นเด็กๆเยอะเหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้ความรู้และวิธีการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องส่วนเรื่องของผลกระทบของงานนั้นเจนนี่บอกว่าเรื่องคอนเสิร์ตก็ยกเลิกไปเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่าตอนนี้ขอพักไมค์ไปเป็นนักรีวิวชั่วคราวค่ะ ล่าสุดช่วงนี้ก็เลยเปลี่ยนค่ายเพลงนะคะ เป็นสตูดิโอเพื่อใช้ถ่ายรีวิวสินค้าไปแล้วละค่ะ
ให้เธอได้ดูข่าวบ้างไหมเรา
กักตัวทั้งอำเภอเพื่อเธอโควิดค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับเพลงนี้ครับ
หนูก็ตั้งใจทำให้กับแฟนคลับที่ติดตามหนูนะคะเพราะว่าช่องของหนูในส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากช่วยรณรงค์ให้น้องๆเพื่อนๆช่วยอยู่บ้าน
เนื้อหาของเพลงเป็นไงบ้างครับเจนนี่
เนื้อหาของเพลงก็จะมีเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยการอยู่ห่างการกักตัวอยู่ที่บ้านช่วยรณรงค์ในสิ่งต่างๆซึ่งในส่วนที่ช่วยได้ค่ะก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยรณรงค์ได้สำหรับน้องๆเด็กๆที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ
วิกฤตตอนนี้มันค่อนข้างหนักขึ้นทุกวันทุกวันเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเอาจริงๆหนูถ้าผลเสียของหนูก็คือการที่เราไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วหนูว่าคนที่หนักกว่าหนูเนี่ยน่าจะมีเยอะเพราะว่ายังมีพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าใครที่แบบเขาตกงานแล้วเหมือนตั้งตัวไม่ทันไม่มีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะน่าสงสารหน่อยหนูว่าใช่ส่วนของหนูก็มันยังไม่ได้กระทบอะไรมากค่ะเพราะว่าการที่หนูได้อยู่บ้านมันก็เหมือนการพักผ่อนไปในตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้คือออกคอนเสิร์ตแบบไม่ได้พักเลยอะค่ะ
ครับ เทศกาลหน้างานตอนนี้คือสงกรานต์เป็นช่วงหนึ่งที่หลายๆคนจะเก็บเงินตอนนี้มันไม่มีแล้วเสียดายไหมครับ
ถามว่าเสียดายไหมไม่ได้เสียดายค่ะแต่ว่าเสียใจนิดนึงเพราะว่าการเล่นคอนเสิร์ตอ่ะมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของพวกเราไปแล้วแต่ว่ายังโชคดีที่ตอนนี้เราก็มีแบบรับงานรีวิวอยู่ตลอดอะค่ะพี่แต่ว่าเราก็เปลี่ยนจากการถ่ายข้างนอกมาเป็นถ่ายในค่ายหมดเลย วนหามุมกันจนค่ายเป็นสตูดิโอตอนนี้เราก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในส่วนของทีมถ่ายอะไรเพราะทุกคนต้องอยู่ด้วยกันหมดไม่ให้ออกไปไหน
ครับ
จนกว่าโควิดจะหายไป
ขอบคุณมากนะครับเจนนี่ครับดูแลสุขภาพนะครับ
เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
แบบนี้แหละซึมซับง่ายถ่ายทอดผ่านเพลง
ใช่แล้วก็น่ารักด้วยนะคะเหมือนแบบว่าเปลี่ยนอาชีพตัวเองไปในตัว
จริง
เอาไปเป็นนักรีวิวแทน
ถูกต้องนะคะอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่เป็นนักแสดงหนุ่มจอชดูเมลนั่นเองนะคะที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลัวโควิดมาก
<chuckles> อ๋อ
ถึงขั้นที่ว่าชวนครอบครัวหนีเข้าป่าไปเลยค่ะ
คือไปตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ใช่ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นโควิด
<chuckles>
-19 ด้วยไปติดตามค่ะ
อือหือ
นักแสดงหนุ่มจอชดูเมลเผยว่าเขากลัวไวรัสร้ายที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในเวลานี้มากๆ จนถึงขั้นพาครอบครัวย้ายไปอยู่ในกระท่อมกลางป่าลึกในรัฐมินนิโซตาค่ะ ตั้งแต่คนทั่วไปยังไม่รู้จักไวรัสชนิดนี้ว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนชื่อเป็นไวรัสโควิด -19 ซะอีก ซึ่งนักแสดงคนนี้นะคะก็แสดงให้เห็นว่าจอชดูเมลเองเนี่ยพาครอบครัวไปอยู่กลางป่า ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ไวรัสเริ่มแพร่ระบาดเลยค่ะ
จอช ดูเมลนะคะบอกว่าเขาและครอบครัวใช้เวลาอยู่ในกระท่อมกลางป่าลึกเป็นเวลานานถึง 3 สัปดาห์ โดยที่แทบจะไม่ได้ออกจากกระท่อมเลย เพราะนักแสดงหนุ่มมองว่าการอยู่กลางป่าน่าจะห่างไกลจากการแพร่ระบาดของไวรัสมากที่สุด ซึ่งในตอนนี้เขาและครอบครัวก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ในนครลอสแองเจลิสแล้ว ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเฟอร์กี้อดีตภรรยาของเขาที่ได้จัดการทุกอย่างเอาไว้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการหาอาหาร และของใช้ในชีวิตประจำวันให้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตอยู่กลางป่าเป็นเวลานานๆ
แต่ก็อาจจะจริงนะเพราะว่าในป่าไม่ค่อยมีคนอ่ะ
ใช่ แล้วคือจริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ดูสารคดีเขาจะมีกลุ่มคนที่เรียกว่า prepper
ค่ะ
เป็นคนที่แบบเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ๊ยพอมีไวรัสระบาดสามารถแบบเอาของที่ซื้อตุนไว้ตลอดเนี่ยย้ายลงไปอยู่ใต้ดินหลุมหลบภัยอะไรแบบนั้นได้หมดเลยนะ
ค่ะ ใช่ไหม ก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกัน
ใช่ก็คือมันแบบเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาสำหรับบางคนอะไรอย่างนี้เตรียมมานานแล้ว
ค่ะ
มากันที่ดเวนจอห์นสันดีกว่า โอ้โหเดอะร็อกมาเท่ของเรา เชื่อไหม อาชีพแรกที่เขาใฝ่ฝันอยากเป็น
คือ
นักร้องคันทรีอุ้ยนึกภาพไม่ออกเลยล่ะ
ค่ะ จังหวะจับไม้สายไม้จะหลุดเลยก็ได้นะคะแรงเยอะ
<laughs> ในตอนนี้ดเวนจอห์นสันค่ะเป็น action star เบอร์ต้นๆของวงการฮอลลีวูดไปแล้ว ซึ่งหากไม่บอกก็คงไม่มีใครรู้นะคะว่าในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นดเวนจอห์นสันเนี่ยฝันอยากที่จะเป็นศิลปินเพลงคันทรีมากที่สุด แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันให้เขาก้าวเข้ามาเป็นนักอเมริกันฟุตบอล แล้วก็ค่อยกลายมาเป็นนักมวยปล้ำระดับซูเปอร์สตาร์เจ้าของฉายาเดอะร็อกค่ะ
ดเวย์น จอห์นสันได้เผยผ่านทาง Instagram Live นะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าเขาเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในโรงแรมรูหนูในช่วงที่อายุได้เพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น โดยความฝันในช่วงเวลานั้นคือการได้เป็นนักร้องคันทรีอาชีพ โดยดเวย์น จอห์นสันเองก็บอกว่าเขาเคยลงมือแต่งเพลงแล้วก็ทำงานเพลงในแบบเพลงคันทรีดั้งเดิมอยู่นาน ส่วนเสียงร้องของตัวเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ แต่แล้วท้ายที่สุดเขาก็ได้นำเงินที่เก็บมาเพื่อสานความฝันในการเป็นนักร้องเพลงคันทรีไปซื้อรถยนต์เก่าๆคันหนึ่งส่งผลให้ความฝันในการเป็นนักร้องเพลงคันทรีได้จบลงไปโดยปริยายค่ะ
นึกภาพไม่ออกเนอะ
ใช่ไหม
คงเป็นนักร้องคันทรีแบบล่ำที่สุด <laughs>
แต่ไม่แน่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเป็นนักร้องจริงๆเขาอาจจะตัวฟีบอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้
เออก็ใช่ก็ใช่อาจจะได้มีเวลามาฟิตอะไรแบบนี้เนอะ
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงหน้านะคะจะพาไปชมเหล่าคนบันเทิงที่ตอนนี้ก็ผันตัวไปเป็นอีกหนึ่งอาชีพจ้ะ
อ๋อ
ช่างตัดผมจ้า
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับหญิงและนิวกับ Good Morning Inside ในวันนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะกับเรื่องราวของการผ่านอาชีพจากนักแสดงดารานักร้องไปเป็นช่างตัดผมนะคะ
อืม ค่ะ ตายละ
หลายๆคนจะเห็นคลิปวิดีโอลงกันเพียบเลยนะคะไปดูกันว่ามีใครบ้างค่ะ จากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดอย่างหนักทำให้ร้านค้าต่างๆต้องปรับการซื้อกลับไปทานที่บ้านแทนค่ะบางร้านถึงขั้นต้องปิดชั่วคราวรวมไปถึงร้านตัดผมด้วยวันนี้เราก็เลยรวบรวมคนบันเทิงที่กลายเป็นช่างตัดผมชั่วคราวมาให้ชมกันค่ะเริ่มกันที่หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะเลยนะคะที่มีช่างส่วนตัวอย่างแม่แก้วเป็นคนลงมือตัดให้เองเลยเพราะว่าสมัยตอนเด็กๆแม่แก้วก็เคยตัดให้มาก่อนแค่เห็นอุปกรณ์ของแม่แก้วก็รู้เลยว่ามืออาชีพจริงๆค่ะ
ต่อมานะคะแพนเค้กเขมนิจก็กลายมาเป็นช่างตัดผมประจำบ้านเพราะนอกจากจะตัดผมให้หวานใจสารวัตรหมีแล้วยังตัดให้น้องชายหนุ่มพัตเตอร์ด้วยดูจากลีลาในการตัดผมแล้วก็ถือว่าผ่านจ้า
ด้านสาวมิวนิษฐาเองก็ขอโชว์ skill การตัดผมให้คุณสามีไฮโซเซนด้วยนะคะ ซึ่งเห็นภาพแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการตัดผมที่หวานจนหลายคนอิจฉาไปตามๆกันค่ะ
จะหล่อได้ยังไงเนี่ย
อืม
ยุ้ยจิรนันท์ค่ะก็ขออวดฝีมือตัดผมให้คุณสามีทันธนากรด้วยซึ่งพอเห็นภาพตอนตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องยกนิ้วให้กับฝีมือของสาวยุ้ยเลยละค่ะ
เอาหูไว้ไหมคะ
Okay, I'm bored in the house.
คู่ของฮั่นและจียอนก็ไม่น้อยหน้านะคะ เน้นฮามากกว่าความหวานนั่นเองค่ะ โดยต่างฝ่ายต่างผลัดกันตัดนะคะ เริ่มที่จียอนเล่นมัดจุกผม แล้วก็พร้อมกับตัดฉับทีเดียวจบเลย จากนั้นถึงคิวฮั่นค่ะ เอาคืนบ้าง หยิบแบตเตอเลี่ยนมาไถปลายผมของสาวจียอน จนเป็นรูปหัวใจด้วยเลยละค่ะ
In the house, bored, bored in the house, bored in the house, bored in the house, and I'm in the house, bored, bored in the house, and I'm in the house, bored, bored in the motherfucking in the house, bored, and I'm bored in the motherfucking in the house, bored, bored in the house, bored in the house, bored, bored in the house, bored in the house, bored.
ปิดท้ายนะคะด้วยการตัดผมที่หลายคนเอ็นดูนะคะเอาใจช่วยคุณแม่ชมพู่อารยาที่ลงมือตัดผมให้น้องสายฟ้าพายุด้วยตัวเองโดยเริ่มที่พายุกำลังหลับสบายในอ้อมกอดของพี่เลี้ยงคุณแม่ก็รีบตัดอย่างรวดเร็วเลยละค่ะก่อนจะถึงคิวพี่สายฟ้ากันบ้างแม้จะซนตามประสาเด็กๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแม่ชมเลยละค่ะ น่ารัก
แต่บ้านนี้น่ารักจริงๆอ่ะ
ใช่เอ็นดูมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามีคนแซวเป็นผมทรงเกาลัด
ก็นี่ไงอีแทวอนคลาสเป็นซาจังนิมพักเซโรย
เออนะคะก็โค้งไปนี่เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะมาต่อกันนะคะที่เรื่องราวดีๆจากน้องกุ๊บกิ๊บกันบ้างนะคะส่งผัดไทยไปให้ทีมแพทย์ที่
น่ารักมาก ค่ะ
ภูเก็ตนะคะถึงแม้ว่าตัวจะไปไม่ได้ก็ส่งกำลังใจไปให้อิ่มท้องกันค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือกับการฝ่าวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทำเอาพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ งานนี้คุณแม่ท้องแก่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และครอบครัวก็ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องชาวใต้ที่จังหวัดภูเก็ตให้ได้อิ่มท้องมีกำลังสู้กันต่อไปจัดส่งผัดไทยกุ้งสดจำนวน 300 ชุดไปให้ถึงที่
ทั้งนี้กุ๊บกิ๊บเองได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้บอกว่าถึงตัวไม่ได้ไปก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แพทย์พยาบาล และพี่น้องชาวภูเก็ตที่กำลังลำบากนะคะ ผัดไทยกุ้งสด 300 ชุดในวันนี้คงทำให้ทุกท่านอิ่มท้อง และพร้อมสู้ต่อนะคะแฮชแท็กนะคะบอกว่าคนละนิดคนละหน่อยใครมีแรงกำลังก็มาช่วยกัน โพสต์เพื่อบอกต่อว่าพี่น้องของเรายังขาดอีกมาก ขอบคุณพี่รี่ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้บ้านเรานะคะ ส่งใจไปภูเก็ต save ภูเก็ตดาราใจดี พรุ่งนี้พี่ส่งต่อให้คิมเบอร์รี่และหมากปรินต่อค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทีมแพทย์เนาะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ มากันที่สาวนิชาณัฐนิชากันบ้างนะคะ คนนี้เนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดไปแต่สิ่งที่คนโฟกัส
อือหือ ค่ะ
คือนี่เลยค่ะน้องหมา
โอ้โหของขวัญ
ตอนแรกคิดว่าซื้อเอง
อ้อ
ที่ไหนได้
บอกนะห้ามเลียนแบบนะของขวัญเนี้ยอืม
จริงนะคะ มีหนุ่มซื้อให้ค่ะ ไหนสิหนุ่มคนนั้นเป็นใคร แหมไม่น่าถามเลยนะคะอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราแฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริงสักที
แหม เออ
ระหว่างนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินนะคะ และนักแสดงหน้าหวานนิชา ที่นับวันเนี่ยพูดถึงเรื่องความหวานก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลยค่ะ ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันเกิดของฝ่ายหญิงครบรอบ 24 ปี หนุ่มโตโน่เองได้ให้ของขวัญชิ้นพิเศษเป็นน้องหมาพันธุ์คาวาเลียคิงชาลส์สแปเนียลทำเอาน้องสาวในยิ้มแก้มปริทั้งดีใจและเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะ ถึงกับต้องโพสต์ว่า my destiny my lady thank you so much นะคะ แล้วก็แท็กไปที่พี่โตโน่เซอร์ไพรส์มากๆ ดีใจมากๆๆๆๆๆๆมายามกหลายตัวมากเลยนะคะ คูณล้านไปเลยนะคะ แล้วก็แท็กไปที่อีกหลายคนนะคะ แล้วก็บอกว่า Happy birthday to me แล้วก็วันที่ 12 นะคะ แล้วก็แฮชแท็กว่า stay home ค่ะ น่ารักนะ
เนี่ย
แต่ว่าถ้าสมมติบางคนกะว่าเซอร์ไพรส์อย่างเดียวต้องถามเขาก่อนนะว่าเขาพร้อม่เลี้ยงหรือเปล่า
อ๋อ ใช ถึงบอกว่าอย่าเลียนแบบนะเพราะว่าในกลุ่มป่าเนี่ยพอเลิกกันกับแฟนนะ
หมาก็
หมาก็โดนทิ้งใช่ถูกเพราะแบบ
ไม่รู้จะไปไหนเลย
นึกออกใช่ไหมนี่เป็นเห็นหน้ามันละเกียดนู่นนี่นั่น
เห็นหน้าฉันเห็นหน้าแกบนหน้าหมาอย่างงี้
เออ โอ้โห นี่หลอกด่าหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะให้ของขวัญที่เป็นสิ่งมีชีวิตอันนี้ต้องคุยกันดีๆก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ จริง
อืมเนาะ
นะคะ
มาต่อกันนะคะที่ไทเลอร์ เพอร์รี่ดีกว่าค่ะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำความดีช่วยเหลือสังคมนะคะแต่ว่ามาในรูปแบบที่แบบว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะไทเลอร์ เพอร์รี่ซึ่งก็เป็นทั้งผู้กำกับโปรดิวเซอร์และนักแสดง ได้ให้ทิปร้านอาหารแห่งหนึ่ง เป็นจำนวนมากกว่า 600,000 บาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือพนักงานที่กำลังตกงานอยู่ในเวลานี้ ล่าสุดค่ะไทเลอร์ เพอร์รี่ก็ได้ทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคม ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 อีกครั้ง ด้วยการจ่ายเงินให้กับชาวอเมริกันที่มาจับจ่ายซื้อของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งเลยล่ะค่ะ ทางเว็บไซต์ของนิตยสาร People รายงานว่าไทเลอร์ เพอร์รี่ได้จ่ายเงินให้กับผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งใน 2 รัฐของอเมริกา ซึ่งก็รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียที่เป็นรัฐบ้านเกิดของเขาด้วย
โดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับ Tyler Perry นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร People ว่า Tyler Perry เองเป็นคนที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ต้องผ่านมูลนิธิการกุศลใดๆ ด้วยการลงมือทำด้วยตนเองค่ะ ซึ่งเขาจะเข้าไปถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนี้ของผู้คนที่มาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตและจ่ายเงินให้ในทันที ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากมีชาวอเมริกันจำนวนมากเลยที่ตกงาน เพราะว่าถูกเลิกจ้างในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่นั่นเองค่ะ
บอกแล้วเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนแหละในช่วงนี้อะเนาะ
ใช่นะคะมาปิดท้ายช่วงนี้กันนะคะกับข่าวนี้เลยค่ะ ใครที่รอติดตามซีรีส์อยู่นะคะสำหรับเรื่อง
ค่ะ
The Moment ล่าสุดเปิดกล้องแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครเป็นพระนางอะไรยังไงบ้างนะคะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามชมมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้เลยทีเดียวค่ะสำหรับ The Moment ที่นำแสดงโดยพักโบกอม และนักแสดงสาวพักโซดัมนะคะที่ในปีที่แล้วได้ฝากผลงานการแสดงที่น่าประทับใจไว้ในหนังเรื่อง Parasite โดยล่าสุดนะคะก็มีรายงานว่าซีรีส์เรื่อง The Moment ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพระนางวัยรุ่นตอนปลาย ที่พยายามทุกวิถีทางเลยนะคะในการตามล่าความฝันของตัวเอง ได้มีการเปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้จะถือเป็นการกลับมานำแสดงในซีรีส์เป็นครั้งแรกในรอบปีของนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาวๆ พักโบกอม โดยผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดของเขาก็คือ Boyfriend ส่วนพักโซดัมค่ะ การแสดงในซีรีส์เรื่อง The Moment ถือเป็นการ comeback สู่วงการจอแก้วเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี โดยผลงานซีรีส์เรื่องก่อนหน้านี้ของเธอก็คือ Cinderella and the Four Knights นะคะ ส่วนซีรีส์เรื่อง The Moment นี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ TVN ในช่วงกลางปี 2020 นี้ค่ะ
แต่แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะ เปิดกล้องช่วงนี้การถ่ายทำจะเป็นยังไงอะ
ก็นั่นน่ะสิ แต่ว่ารู้สึกว่าที่เกาหลีเขาก็สงบลงเยอะแล้วเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้วละมั้ง
นะคะ
เนาะ ติดตามนะคะข่าวของเราเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางใน Facebook ของเรานะคะแฟนเพจลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็ทาง YouTube ค่ะ รวมถึงอีเมลพูดคุยกันได้
ใช่แล้วนะคะ และ True ID นะคะแอปเดียวครบสุดทุกความสนุกกับสิทธิพิเศษเลย สงกรานต์นี้ว่างๆ เข้าไปดูซีรีส์ให้ตาแฉะเลย
ถูกต้องค่ะ ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ